สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chompu Handicrafts นะคะ ก่อนรับชมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้จะสอนถักกระเป๋าด้วยวิธีที่ง่ายๆ อุปกรณ์จะใช้ไหมอินโดซิลขนาดสี่พลาย ใช้เข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ห้าในการถักลายนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะเริ่มต้นให้ถักโซ่ขึ้นมา สามสิบเจ็ด โซ่ ตรงนี้จะนับเป็นโซ่ที่หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ถักมาได้ สามสิบเจ็ด โซ่ ตรงนี้จะเป็นด้านความยาวของตัวกระเป๋านะคะ ถ้าใครต้องการเพิ่มขนาดให้เพิ่มไปอีกทีละสองโซ่นะคะ ขั้นตอนต่อไปแถวที่หนึ่ง เราจะถัก single crochet โดยเริ่มต้นที่โซ่ที่สองนะคะเมื่อเราถักมาจนถึงโซ่แรก ขั้นตอนต่อไปเราจะถักย้อนกลับมาอีกฝั่งนะคะ ตรงนี้ที่โซ่แรกให้เราถัก single crochet ลงไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ถักในฝั่งตรงกันข้าม หลักละหนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้รวบเอาปลายไหมไปด้วยเลยนะคะ เมื่อถักมาจนสุดแถว แถวที่หนึ่งตรงนี้จะเป็นฐานของลายนะคะ ต่อไปขึ้นต้นแถวที่สองเราจะเริ่มต้นถักลายค่ะ แถวที่สองเราจะแทงเข็มบนหลักแรกแบบนี้นะคะ แล้วเกี่ยวไหมดึงลอดห่วงมาเพื่อเชื่อมติดแถว จากนั้นให้ถักโซ่ขึ้นไปสามครั้งนะคะ การถักลายนะคะ เดี๋ยวจะไปช้าๆนะคะ ให้เราแทงเข็มที่โซ่ที่สอง เกี่ยวไหมขึ้นมาค้างไว้ แทงเข็มในโซ่ถัดมานะคะ ตรงนี้เป็นครั้งที่สอง ต่อไปครั้งที่สามให้แทงเข็มลงบนหลักนะคะ ต่อไปครั้งที่สี่แทงเข็มในหลักถัดมานะคะ และครั้งที่ห้าแทงเข็มในหลักถัดมาอีกค่ะ เราจะแทงเข็มและเกี่ยวไหมขึ้นมาห้าครั้ง จะมีไหมทั้งหมดหกห่วงอยู่บนเข็มนะคะ ให้เรารวบทั้งหกห่วงเข้าด้วยกันนะคะ และถักล็อกไว้หนึ่งครั้ง เสร็จหนึ่งลายนะคะ ตรงนี้เป็นลายเริ่มต้น ต่อไปให้แทงเข็มผ่านห่วงแรกซึ่งเป็นตรงกลางของลายดอกนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมานับเป็นครั้งที่หนึ่ง ต่อไปครั้งที่สอง ตรงตำแหน่งนี้นะคะ ให้แทงเข็มผ่านเพียงแค่หนึ่งเส้นนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ต่อไปการเกี่ยวไหมครั้งที่สามให้แทงเข็มลงไปบนหลัก ตรงนี้นะคะ หลักที่เราได้ถักไว้ ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ แทงเข็มครั้งที่สาม ต่อไปครั้งที่สี่และครั้งที่ห้าจึงแทงเข็มในหลักถัดไปนะคะ ตรงนี้ครั้งที่สี่ ตรงนี้ครั้งที่ห้านะคะ นับดูห่วงบนเข็มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีห่วงหกห่วงนะคะ รวบทั้งหกห่วงเข้าด้วยกันค่ะ ถักล็อกไว้หนึ่งครั้ง ต่อไปทำซ้ำนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ และครั้งที่ห้า มีหกห่วงบนเข็มแล้วนะคะ ถักรวบทั้งหกห่วงเข้าด้วยกันค่ะ ต่อไปทำซ้ำด้วยขั้นตอนที่เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ทำซ้ำแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ เมื่อถักวนมาจนใกล้ครบรอบแถวแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นลายสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะถักเกี่ยวล็อกตามปกติแบบนี้ ให้เราเชื่อมติดแถวก่อนนะคะ โดยการแทงเข็มไป บนหลักแรกด้านบนสุดแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมดึงมา ลอดห่วงนะคะ ซึ่งในแถวที่สองเป็นแถวของการเริ่มต้นถักลาย จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปในการถักแถวที่สามจะเป็นการถักส่วนบนของลาย ซึ่งเราจะถักลายมาจากด้านในนะคะ ให้เราพลิกชิ้นงานกลับแบบนี้นะคะ แล้วถักโซ่ขึ้นไปสองครั้ง เราจะถักจากด้านในนะคะ โดยใช้ลายพอคอหรือ half double crochet นะคะ พันเข็มหนึ่งครั้ง ถักลงไปที่กลางลายนะคะ ในลายดอกแต่ละลายจะมีตำแหน่งกลางลายตรงนี้นะคะ กลางลาย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราถักล็อก ให้เราพันเข็ม และถักลงไปที่กลางลายดอกนะคะ ถอดเข็ม ถักลงไปสองครั้ง ถักสองครั้งในหลักเดียวเลยนะคะ จากนั้นก็มาถักกลางดอกถัดไปนะคะ ถักลงไปหลักละสองครั้งเลยค่ะ ถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ ด้านที่เราเห็นตอนนี้จะเป็นด้านในของตัวกระเป๋านะคะ ส่วนด้านนอกที่โชว์ลาย พอเราถักแถวที่สาม ลายก็จะครบ ดอกก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เราถักซ้ำในรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยค่ะ เมื่อถักวนมาจนครบรอบแถวนะคะ ให้เราทำการเชื่อมติดแถวที่โซ่ที่สามของหลักแรก แทงเข็มลงไปที่กลางโซ่ที่สาม แล้วเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงนะคะ จากนั้นก็พลิกชิ้นงานกลับให้ด้านที่ถูกต้องออกมา ลักษณะของตัวลายจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ พลิกชิ้นงานด้านที่ถูกต้องกลับออกมา ในแถวนี้เราจะเปลี่ยนสีของไหมนะคะ ให้แทงเข็มกลับลงไปที่หลักเดิมนะคะ ที่ตำแหน่งนี้นะคะ จากนั้นหยิบไหมอีกสีมาวางทาบ และเกี่ยวไหมสีใหม่ขึ้นมา ถักดึงลอดห่วงโซ่นะคะ ถักโซ่ขึ้นไปสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม จากนั้นเริ่มต้นถักตัวลายนะคะ สีฟ้าถ้าจะใช้อีกก็ปล่อยไว้ที่ตำแหน่งนี้ แต่ถ้าไม่ได้ใช้แล้วก็ตัดปลายไหมแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยก็ได้นะคะ แถวใหม่เราก็จะถักคล้ายการเริ่มต้นในแถวที่สองนะคะ เป็นการเริ่มต้นลายครึ่งดอกด้านล่าง ให้แทงเข็ม ครั้งที่หนึ่ง บนโซ่ที่สองนะคะ ครั้งที่สอง และครั้งที่สามนะคะ จากนั้นหลักถัดไป ครั้งที่สี่ หลักถัดไปครั้งที่ห้านะคะ และถักรวบ ทั้งหกห่วงเข้าด้วยกัน ถักล็อกหนึ่งครั้ง รูปแบบการถักจะเหมือนในแถวที่สองเลยนะคะ ต่อไปก็ถักซ้ำในรูปแบบเดิมค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ถักล็อกหนึ่งครั้ง ต่อไปทำซ้ำนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบการถักซ้ำในแถวที่สองตรงนี้แล้วนะคะ ถักเหมือนกันเลย ให้เราถักวนไปจนครบรอบแถว แล้วก็ถักในรูปแบบแถวที่สาม ก็คือถักจากด้านใน ถักสลับลายและสลับสีตามที่ต้องการขึ้นไปจนได้ขนาดของกระเป๋าตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อถักขึ้นมาขนาดความสูงได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ตัวนี้จะพอดีกับสำหรับใส่เป็นซองมือถือ ความสูงก็จะได้แปดเซนติเมตรนะคะ ต่อไปก็จะเก็บขอบด้านบนด้วยการถักลาย single crochet หรือควักธรรมดานะคะ เมื่อถัก single crochet ขึ้นมาได้สามแถวนะคะ ตรงตำแหน่งที่ครบสามแถวแล้ว เราก็เลื่อนห่วงและตัดปลายไหมนะคะ เกี่ยวปลายไหมไปเก็บที่ด้านในของตัวกระเป๋าค่ะ เสร็จเรียบร้อยในส่วนของตัวกระเป๋านะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะทำที่ติดกระดุมด้านบนนะคะ เราก็วัดขนาดและแบ่งครึ่งนะคะ ตรงนี้จะมีความยาวประมาณ สิบแปด เซนติเมตร เดี๋ยวเราจะถักที่ติดกระดุมตำแหน่งตรงกลางนะคะ ตรงตำแหน่งที่แปดเซนติเมตรมาถึง สิบ เซนติเมตร ตรงนี้ก็ประมาณ ห้า หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักที่ห้าถักเลื่อนห่วงนะคะ จากนั้นก็ถักโซ่หนึ่งครั้งและพลิกชิ้นงานกลับ ข้ามตรงนี้มานะคะ มาถักที่หลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักโซ่หนึ่งครั้ง พลิกชิ้นงานกลับ ข้ามช่องแรกไปถักหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง จากนั้นถักโซ่เพื่อข้ามสองหลักนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สอง ถักโซ่หนึ่งครั้ง พลิกชิ้นงานกลับ แล้วก็ถักในรอบสุดท้ายตรงตำแหน่งนี้นะคะ ถัก single crochet คลุมตำแหน่งโซ่ไว้นะคะ แล้วก็ถัก single crochet ต่ออีกจนถึงหลักสุดท้าย จากนั้นถักโซ่ล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ ตรงนี้ขนาดหรือจำนวนหลักเราสามารถเพิ่มได้นะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดกระดุมที่เราใช้นะคะ ปลายไหมเราก็เกี่ยวไปเก็บที่ด้านในของตัวกระเป๋าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงตำแหน่งนี้เราก็เย็บกระดุมติดนะคะ